เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันอาทิตย์มีเงินเข้ามามากมาย รายจ่ายมากมายเลยทีเดียว เรื่องของการงานเหน็ดเหนื่อย เพราะช่วงนี้มีการแข่งขันสูง แต่ไม่ต้องกังวล ถ้าคุณขยันอดทนทุกอย่างก็จะสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักลงตัวไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ส่วนคนโสดตอนนี้โสดต่อไปก่อนจะดีที่สุด ทำงานเก็บ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ตอนนี้ปวดหัวนิดหน่อย แบกรับค่าใช้จ่ายมากเยอะแยะมากมาย เรื่องของการงาน การงานโดดเด่น สุดพลังเอาอะไรมาเทียบก็ฉุดไม่อยู่ในตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรหน้าที่ตำแหน่งของคุณดีทั่วหน้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดตอนนี้มองไปทางไหนก็มีแต่คนยินดีกับคู่ของคุณ เพราะคุณจะได้มีคนเข้ามาดูแลหัวใจในเร็ววันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินเตรียมตัวยิ้มรับความปังไว้ได้เลย จะมีเงินเข้ามาก้อนโต เรื่องของการงานคุณจะได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านาย ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคบไปนานๆก็เริ่มเบื่อ เพราะความรู้สึกดีๆได้เบาบางลงไปแล้ว ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน คนเกิดวันพุธรายได้ตอนนี้ราบรื่นดีไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้กวนใจ เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะมีงานหินเข้ามาให้คุณท้าทายความสามารถ แต่คุณสามารถแก้ปัญหาได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักวางแผนใช้ชีวิตกันอย่างมั่นคง ทุกอย่างลงตัวหมด ส่วนคนโสดโสดไปก่อนดีที่สุด เพราะชีวิตของคุณมีหลายเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินมีเกณฑ์หมดเงิน เพราะคนใกล้ตัวบางคน เรื่องของการงานเป็นช่วงที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองในการทำงาน ซึ่งผลงานของคุณออกมาดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อน เพราะยังไม่มีใครเข้ามาเลยสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินตอนนี้เห็นกระเป๋าเงินก็น่าภาคภูมิใจมาก มีเงินเข้ามามากมาย เรื่องของการงาน การงานของคุณมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับงาน ซึ่งไม่ต้องกังวลเพราะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี มีความคาดหวังอะไรก็ดีเกินคาด สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมองเห็นโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามามากมายถล่มทลาย รีบคว้าไว้ เรื่องของการงานจุดเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นยิ่งคนทำงานออนไลน์ค้าขาย ซื้อมาขายไปก็จะมีโอกาสที่จะได้รับสนับสนุนอย่างดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี รักกันทุกวันใช้เวลา อยู่ด้วยกันอย่างมีคุณค่า ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนที่อ่อนโยนใจดีมากๆ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ